สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว วันนี้ก็เลาะในสวน greenhouse จ้ามาแปะ สิเอิ้นว่าหยังอะจ้ะ สิเอิ้นว่า อ่า กระจายบ่จ้ะ มาแปะจ้ะมาแปะไอ้ เบี้ยบักพริกบักพริกเบี้ยพริกแปะลงไปแล้วเลยจ้ะมื้อนี้แม่ทิพย์แปะเอ่อ เบี้ยบักเขือจ้ะให้มันแล้วแม่จ้ะเพื่อนๆให้มันแล้วหมดในนี่เลยจ้ะเพื่อนๆ บัดที่นี่บักบักเขือแม่ทิพย์ก็ลงแล้ว บักพริกแม่ทิพย์ก็ลงแล้วแม่ทิพย์ก็เลยอ่า มาใส่ไอ้ ไอ้เปลือกไข่แม่จ้ะเปลือกไข่เพื่อจะแบบว่า ป้องกันตัวทากตัวหยังสิแม่จ้ะเพื่อนๆก็ มาเอาโรยรอบๆต้นเขาแม่จ้ะเพราะว่าต้นเขามันยังน้อยอยู่แม่จ้ะมันน้อยอยู่ล่ะก็ย่านตัวทากตัวหยังมากินเพราะว่าเห็นห้อยอยู่เรื่อยแม่จ้ะเห็นห้อยมากัดมาหยังแม่ทิพย์ก็เลยเอาใส่ แต่ว่าแม่ทิพย์ใส่ไปแน่แล้วล่ะจ้ะเหลืออยู่หน่อยนึงจ้ะที่มาใส่ต่อแม่ทิพย์ใส่หยังแน่บัดติตัวขาวๆนี่ ก็เป็นอ่าเดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆแนวแม่ทิพย์เอาใส่เนาะจ้ะ ก็เป็นเปลือกไข่ เปลือกไข่กับอ่า ไอ้ผงชูรสจ้ะ แม่ทิพย์เอามาโรยนี่จ้ะ เพราะว่าโรยแบบว่าโรยรอบๆเขาแม่จ้ะ พุ่นน่ะแม่ทิพย์โรยมาแต่พุ่นเลยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่ทิพย์ใส่หมดแล้ว อ่าในนี่นะจ้ะ ในนี่ในในในดินอยู่นี่สองอย่างนี่มีอยู่สองอย่างจ้ะ มีบักพริกแล้วก็บักเขือ บักเขือแต่ว่าบักเขือมีอยู่จักพัน จักพันนี่ เขือนี่มีอยู่สามสายพันธุ์จ้ะ เป็นบักเขือ ยาว เอ่อหน่วยสีเขียวๆไหมจ้ะ แล้วก็บักเขือไอ้เจ้าพระยาบักเขือเจ้าพระยาเขือเปราะเจ้าพระยาจ้ะเพื่อนๆแล้วก็บักเขือไอ้ เอ่อ หน่วยลายๆเขือเปราะหน่วยลายๆแม่จ้ะสีเขียวๆจ้ะ เนี่ยสามอย่างกับบักพริก บักพริกแม่ทิพย์มีอยู่สองอย่างบักพริกน่ะจะเป็นเอ่อ นี่จ้ะบักพริกอยู่นี่ บักพริกเป็นบักพริกเอ่อ ยาว คล้ายๆบักพริกเอ่อ สีฟ้าล่ะจ้ะแล้วก็ กับบักพริกพริกเผ็ดบ้านเฮาจ้ะเนี่ย ปลูกผักอยู่ต่างแดนนี่ สิปลูกยากจ้ะปลูกยากกว่าอยู่ไทย ที่แม่ทิพย์ว่าปลูกยากบ่แม่นหยังเด้จ้ะเพราะว่าอากาศจ้ะเพื่อนๆ อากาศบ่สม่ำเสมอจ้ะอากาศอากาศอยู่ไทยมันจะเสมอเนาะจ้ะเนาะมันก็ มีแบบว่ามีไอ้ มีเย็นแน่แล้วก็ร้อนมันจะหลายจังซี้แหมจ้ะ แต่ว่าอยู่นี่มันสิบ่ค่อยมีร้อนมันสิออกมีแต่เย็นหลายกว่าแหมจ้ะเพื่อนๆ ที่ว่าแม่ทิพย์ว่าอากาศบ่สม่ำสม่ำเสมอจ้ะแล้วก็ปลูกยากจ้ะ เพราะว่าอั่น คือแม่ทิพย์ว่าล่ะจ้ะอากาศ ที่ปลูกยากคืออากาศถ้า แดดก็สิบ่ค่อยมีถ้าบ่ถึงแบบว่าบ่ถึงไอ้ หน้าร้อนอีหลีนี่สิบ่ค่อยมีแดดจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่ามันก็เลยเฮ็ดให้ปลูกยากจ้ะเพื่อนๆปลูกผัก นอกจากแบบว่าผักตัวใดมันสิเป็นผักแบบทนความหนาว ทนความหนาวนี่บางสิ่งบางอย่างก็แบบว่า บ่ขึ้นเด้จ้ะเพื่อนๆบ่ตายแต่ว่าก็บ่ขึ้นแหมจ้ะเพื่อนๆสิอยู่ส่ำนั้นนะจ้ะ เนี่ย แม่ทิพย์ก็เลย มาโรยต่อจ้ะเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้ทนหนาวจะเห็นบ่นี่มันเขาขึ้น เอ่อ ถ้าอากาศอุ่นขึ้นมาแน่เขาก็จะขึ้นเลยจ้ะ สะระแหน่จ้ะ สะระแหน่แม่ทิพย์ก็สิโรยไปโรยใกล้สิแล้วแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ โรยไปนี่คือโรยแบบว่า รอบๆต้นเขาแม่จ้ะ ให้เป็นปุ๋ยน้ำแล้วก็มันก็ ไอเสริมสร้างแคลเซียม จังซี่แล้วก็ ไอเป็นแบบว่าเปลือกไข่นี่ก็เป็นแบบที่ ป้องกันศัตรูพืชนำจ้ะสำหรับพวกตัวทากตัวหยังเพราะว่ามัน เปลือกไข่มันก็มีเสี้ยนมีหยังเนาะจ้ะเนาะเป็นแบบว่าบ่เรียบปานใดสินะมันเขาก็บ่ใครอยากเข้ามาใกล้มาหยังสินะมันระคายผิวเขา นี่จ้ะ ทิพย์ก็สิ โรยไป อากาศมันยังบ่ทันได้ดีปานใดจ้ะเพื่อนๆล่ะ บัดนี้ก็ ไอ้ ยังเย็นอยู่ความเย็นยังเย็นอยู่จ้ะ ก็ปลูกไปรุ่นไปจ้ะตัวนี้มันอยู่ในกรีนเฮาส์จ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็ลงไป เพราะว่ามันอยู่ในกรีนเฮาส์บัดนี้ เพราะว่าถึงถ้าถ้ามันร้อนมาอีหลีมันก็ขอให้มันได้ขึ้นเลยสิเพราะว่ามันอยู่ข้างในนะ ยามมื้อแลงก็ได้เปิดเครื่องทำความอุ่นให้อยู่แต่ว่า เครื่องทำความอุ่นมันก็แบบว่า มันไอ้ เครื่องน้อย แล้วไอ้นั่นมันใหญ่แหมจ้ะ กรีนเฮาส์มันใหญ่โรงเรือนมันใหญ่ มันก็บ่ค่อยทั่วถึงปานใดดอกจ้ะแต่ว่าก็ยังดีกว่า บ่เปิดจ้ะเพื่อนๆยังดีกว่าอยู่ โรยไป โรยไปจนหมดแล้วจ้ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้ะโรยหมดแล้ว เป็นบักพริกแล้วก็บัก บักพริกอ่าพริกยาวแล้วก็พริกเผ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าบักพริกเครื่องนึง แล้วก็บักเขือตัวนี้เป็นบักเขือไอ้ เจ้าพญาจ้ะ บัดนี้ตัวนี้ ตัวนี้สิเป็นบักเขือ เป็นบักเขือไอ้ลายหน่วยสีเขียวๆเหมือนแม่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ลาย หมดแปลงนี่เลยจ้ะมื้อนี้ความใหญ่ความยาวก็บ่ฮู้ว่าเขาจะ ขึ้นได้ส่ำใดละจ้ะเพราะว่าเขายังน้อยอยู่ละอีกอย่างอากาศก็ยังเย็นอยู่ อากาศนั่นบ่ค่อยมีแดดจ้ะ บ่ค่อยมีแดดอากาศยังหนาวอยู่เลย บัดนี้หม้องหันก็จะเป็นเอ่อ บักเขือยาวจ้ะบักเขือยาว แล้วก็บักบักตัวนั้นตัวขึ้นแน่แล้วน่ะจะเป็นอ่า บักถั่ว บักถั่วฝักยาวบ้านเฮาไหมจ้ะเนี่ย แม่ทิพย์ก็โรย อันนี้หมดแล้วจ้ะ นี่ ยาวเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะ ปลูกผักอยู่นี่มันก็จะปลูกยากในจักหน่อยจังซี่แหละจ้ะอากาศมันบ่ค่อยมันบ่ค่อยเป็นใจคืออากาศบ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆ อากาศบ้านเฮาน่ะเขาจะสม่ำเสมอแน่ก็คือแดดแม่นบ่จ้ะ ร้อนจังซี่นะ ผักก็จะขึ้นดีแน่นะแล้วก็ ปุ๋ยหมงปุ๋ยหมักแม่ทิพย์เฮ็ดอยู่นี่ก็ใช้เวลาโดนโดนเด้อจ้ะเพื่อนๆบ่ใช้เวลานี่บ่ธรรมดาเป็นปีสองปีจ้ะ จังจังแบบว่าจังสิเปื่อยสิหยังให้จังสิแม่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่า อากาศมันบ่ร้อนแม่จ้ะอากาศน่ะอากาศมัน ส่วนมากมันจะหนาวนะ มันบ่ได้อากาศมันบ่ได้จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงจ้ะ ไอ้ตัวนี้นี่เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตั้งแต่แม่ทิพย์เริ่มเฮ็ดใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ด จักว่าจักเที่ยก็บ่เปลี่ยนสีจ้ะ แม่ทิพย์ลองอยู่ประมาณปีสองปีจ้ะเพื่อนๆบัดนี้พอแบบว่าพอแบบ เอ่อเริ่มเริ่มแบบมีสีขึ้นมาแน่แม่จ้ะ ไอ้เริ่มสีก็สีบ่เข้มปานใดเด้จ้ะแม่ทิพย์ก็แบบว่า เอาเอ่อ เอามาผสม เอามาผสมเอาเอาเป็นหัวเสียมาผสมกับตัวเห็ดใหม่จ้ะเพื่อนๆ ตัวเห็ดใหม่กับเอ่อหัวเสียที่แดงแน่บ่แดงแน่จ้ะ พอมีแบบแดงหน่อยๆแม่ทิพย์ก็เอามาผสม จังค่อยเปลี่ยนให้แม่ทิพย์จังค่อยเป็นให้แม่ทิพย์จ้ะ จังเฮ็ดได้เลยบัดที่นี่พอแต่มีหัวเสียแล้วก็เฮ็ดง่ายเนาะจ้ะเนาะเนี่ยลองอยู่โดนจ้ะบ่คืออยู่ไทยคันอยู่ไทยน่ะเฮ็ดบ่กี่มื้อก็เป็นเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามัน มันแบบว่ามันอากาศมันให้จ้ะอยู่แต่ว่าอยู่นี่อากาศมันบ่ให้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยแหละจ้ะที่แม่ทิพย์ว่ามันจะปลูกยากนะจักหน่อยปลูกยากกว่าอยู่ไทยจ้ะ ปลูกผักเปะลงไปเพราะว่าถ้าอากาศมันอุ่นขึ้นมาถ้าเขาบ่ตายเนาะจ้ะเนาะถ้าเขาบ่ตายล่ะก็คือว่า เขามีรากติดแล้วแม่จ้ะเพื่อนๆพวกเอ่อ ไอ้พวกบักเขือพวกพริกจังซี่นะจ้ะก็คือให้มันได้แบบ ได้ขึ้นเลยจังซี่นะ เนี่ยแม่ทิพย์ก็มาเฮ็ดไว้เนาะเฮ็ดไปเพราะว่า เฮ็ดไปจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดเฮ็ดไปอีหลีแหละเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้กันเพราะว่าอากาศอยู่นี่มันบ่มันบ่ได้คืออยู่ไทย บัดนี้ก็แนวที่แม่ทิพย์ยังบ่ได้ลงเลยจ้ะเพื่อนๆเหลืออยู่บ่กี่อย่างดอกจ้ะที่แม่ทิพย์แบบว่า รออากาศอีกจักนิดนึง ตัวนี้เป็นกะเพราจ้ะเนี่ยกะเพรา ปลูกกาไว้กะเพรานี่ เดี๋ยวนี้ฮู้เทคนิคเลยจ้ะว่ากาจั่งใดให้มันขึ้นเร็ว เนี่ยเทคนิคขึ้นดีบ่จ้ะเพื่อนๆ กะเพรามันขึ้น ขึ้นดีเลยจ้ะ แต่ว่าม้วนน่ะ ตัวนี้ซาลาลี่ ซาลาลี่นี่ก็มื้อนั้นก็เห็น ตัวทากมาแทะนี่เห็นบ่ต้นหักลงไป ตัวทากมากิน ไอ้ม้วนนี่ก็เป็นในโหระพาจ้ะนี่นี่แม่ทิพย์แยกออกแล้ว ตอนแรกก็ปลูกคือกับกะเพราจั่งซี้ล่ะจ้ะบัดทีนี้มาแยกออกแยกเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นออก เป็นต้นเป็นต้นออกแม่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าหางบ่ทันเอาลงแปะจ้ะ เอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ แวะเวียนเข้ามาสนับสนุนจ้ะคลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย